ดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้น้องเกอร์พามาดูลูกแพะนะคะ คอกแพะ คอกลูกแพะนะคะ คอกนี้จะเป็นคอกลูกแพะนะคะ เขาจะแยกค่ะ แม่ แม่กับพ่ออยู่อีกคอกหนึ่ง อันนี้คอกของลูกแพะเลยค่ะ ของฟาร์มเจ มีแต่ตัวน่ารักเลยค่ะ พันธุ์อนุบาล อันนี้เป็นฟาร์มใหญ่เลยนะคะ เจฟาร์มค่ะ นมแพะนมนะคะ ลูก อันนี้ลูกแพะนะคะ แพะ แพะลูกดกนะคะ บางครั้งก็แฝดสี่ แฝดสามนะคะ บางครั้งก็ลูกโทน ดูแพะเลย น่ารัก น่ารัก เป็นฟาร์มนะคะ คอกนี้คอกลูกค่ะ นู้นเป็นคอกแม่กับคอกพ่อเขาอยู่ตรงนู้นนะคะ นู้นกำลังเดิน ตอนนี้ตอนนี้แพะกำลัง กำลังรีดนมแพะอยู่นะคะ แพะเข้าซองรีดนมอยู่ค่ะ โอ้ไฟช็อต นี่ก็อีกฝั่งหนึ่งนะคะ ฝั่งหนึ่ง สีสวยมากเลยค่ะ สีขาว จ้าเอ น่ารัก มีสีดำด้วย สีดำกับสีขาวนะคะ ส่วนมากจะเป็นสีขาว ค่ะ ตัวนี้ตัวลายหน่อย อันนี้ลายขาวนะคะ ถอยแล้ว แพะนมนะคะ เลี้ยงมากเลยค่ะ ฟาร์มนี้ฟาร์มใหญ่เลยนะคะ กำลังกินหญ้า พ่อกับแม่เขากำลังกินหญ้ากันอยู่ เป็นฟาร์มใหญ่นะคะ น่ารักทุกตัวเลยค่ะ วันนี้น้องเกอร์พามาเที่ยวชม ฟาร์มแพะนะคะ แพะนมค่ะ ต้องดูแลเป็นพิเศษหน่อย เขารีดนมวันหนึ่งสองครั้งค่ะ เข้าแถวกำลังเข้าแถวรีดนมอยู่นะคะ น่ารักเลย ไอตัวนี้ ลูกไล่เลี่ยกันเลย นี่ค่ะกำลังเข้าแถวรีดนมอยู่นะคะ เข้าเป็นซองเลยค่ะ ค่ะ อย่าลืมกดติดตามน้องเกอร์หรรษาด้วยนะคะ วันนี้น้องเกอร์น้องสา พามาดูการรีดนมแพะนะคะ นะคะ แล้วก็พามาเที่ยวคอกอนุบาลลูกแพะค่ะ คลิปนี้น้องเกอร์ขอฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ